สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Biped นะครับผมบอกว่าเป็นเกมแนว two player วันนี้เราก็เลยมีแขกรับเชิญของเรานะครับผมเป็นลูกคุณลุงร้านถ่ายเอกสารข้างบ้านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหน
น่ารักเชียว
อ๋อ <laughs> เป็นเกมแนว two player
เดี๋ยวคุณยังไม่บอกผมเลยนะครับเล่นเล่นยังไงครับเนี่ย
อ๋อผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน อ่าเหมือนกับ ส่งหุ่นยนต์มายังโลกอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่า ไหน co-op
โอเค
มาเรามาเริ่มกันดีกว่า Bike Training ไปครับผม
ไปครับผม
เออ สวัสดี เรามาเริ่ม mission บนดาวเคราะห์สีฟ้ากัน Enter เพื่อไปต่อ ลองขยับขาซ้ายของคุณดูสิ ไหนครับผม
มาครับผม ตัวขวาตัวคุณใช่ไหมครับ
ผมตัว ผมตัวซ้าย <laughs> คุณน่ะตัวขวาไหน
<laughs>
ขยับไปเหยียบอ๋อ
อ่า
แล้วก็หมุน
มาแล้วหมุนนะครับหมุน
อ่าฮะ Step on the mark ก็คือให้เดินไปที่ mark โอเค ก็คือตอนนี้ผม โอเค Step on the mark คือแค่เดิน right อย่างเงี้ยอ่าฮะ
อืม เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
อ่าเท้าขวาด้วยการคลิกขวา อ่า เรียบร้อย
นี่ต้องเดินไปต้องเดินไปเหยียบ
ไหน รอดไปเนี่ย เออเออ
ยังไงครับยังไงยังไงครับด้านนั้น
เออ เออ
เออ ทุกท่าเดิมเลย
ขวาซ้ายโอเค ซ้ายขวา โห
เหนื่อยเลยเดินที
ครับเดินตามเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยคุณอยาก
ทำไมคุณไม่เดินอ่ะผมมันตัวสีฟ้าคุณมันตัวสีแดงคุณอย่ามองของผมดิ ไปเดินไปหาเขา นี้เฮ้ย ช่ำชองจริงๆ
ช่ำชองแล้วครับ ผมผมช่ำชองแล้วเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไอ้นี่มันโชว์อ่ะเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวผมก็ทำได้ แกร็บเพื่อหยิบ อ่าเอาเท้าของคุณไปเหยียบ ปึ๊บ อ๋อได้เหรียญ
อ่า
อ่าคุณรู้วิธีการเดินแล้ว
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
<laughs> From this point โอเคหลังจากนี้คุณต้องเดินด้วยตัวคุณเองอืมจะรอดไม่รอด ไปครับผม ไป
นี่ครับ
แข่งกับผมเหรอ
แน่นอนครับผม
ทำไมผมเดินถอยหลัง
<laughs>
เอ้
เอ
ย
อ
เอาไงอะคุณ
เอาไงครับเอาไงครับเอาไงครับจังหวะนี้ ผิดผิดเรื่องนะ
ไปครับเก็บเหรียญกัน อ่า ยินดีด้วยโอเคคุณ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าเดินยังไงถูกต้อง ต่อมาสเก็ต Still remember how to skate
ไม่ไม่ครับ
ไม่ เขาบอกให้กดสองข้างพร้อมกัน เพื่อเริ่มสเก็ตอ๋อ
อ๋อ โคตรเท่ครับผม
โอ้ยลุงนี้เรา
สเก็ตตั้งแต่แรก
<laughs> ลุงนี้เราสเก็ตตั้งแต่แรก
<laughs> โอ้โทษครับโทษ
ไม่ต้องมาเดินอยู่โอเค ของผมต้องสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ครับคุณ
โอเค เรียนรู้กันแล้ว ถือเป็นการเริ่มต้นได้สวย อ่ะเดินเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่
มาสเก็ตแล้วเว้ย นี่แย่งเหรียญที
เฮ้ย
อันนี้อะไร
ไปนู่นไปนู่นมั้งมันจะให้ไปเข้าอ๋อ
เก็บเก็บไอ้ดำๆ
เก็บเหรียญมาครับ
ต้องเหยียบอ่ะ เฮ้ยนี่ของผม
โทษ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  อ๋อมันจับเวลาแล้วผมเอาขวาผมเอาซ้าย
โอเค เฮ้ยเก็บเก็บ
เก็บ หมดเวลาแล้ว
บันไดสเก็ตไปไม่ได้เลยนะต้องก้าว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเดิน
โอเค ในสุดเราก็ผ่านแล้วนะครับผม and give you the green light โอเคเราพร้อมที่จะไปทำภารกิจบนดาวโลกกันแล้ว
Let's go ครับผม
Mission complete นี่ปลดล็อก achievement ใน Steam First step นะ
โอ้เราไม่ผ่านหรอกคุณ
โอเค เวลาเวลาก็เกิน
เราเวลาเกิน ไม่รู้นี่ว่าจะให้ไปไหนอ่ะ
โอเคครับ ไง mission มาที่โลก อ่า
ด่านแรกครับผม
ไป Dense Forest ก็คือป่าป่าชื้นไหม
ป่า รกชื้นนะ
ป่ารกชื้นโอเค อ่า
เดี๋ยวผมตัวไหนนะครับ
ตัวสีแดงโอเคครับมาอ่านไม่ข้ามข้ามไปเลยกัน อยู่ด้วยกันแล้วเราจะไม่มีปัญหาโอเค เราจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเนี่ยเหยียบ ปึ๊บ
<laughs> หยิบหยิบด้วย
อ๋อคนนึงเหยียบคนนึงหยิบเอาใครใครเหยียบเอาเหยียบผมหยิบ
ผมผมหยิบให้ผมหยิบให้ อ่า
ขาสั้นอีก
ถือนะครับ
อ่า ใครเหยียบเอาผมเหยียบให้ก็ได้อะ
อ่า
เอาคุณหยิบ
คนคนเหยียบต้องหยิบเปล่าครับ
อ๋อเหรอ
ว่าคนเหยียบต้องหยิบ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อดันสวิตช์อ๋อ เราก็งงอยู่ทำอะไรวะ
โปรมีครับ
ครับผม ไม่นั่นสีฟ้าทางของผม <laughs> นี่
<laughs>
อ้าวมันลอยไม่ได้ต้องเดินใช่ไหมเนี่ย
เออเกือบตกก็
<laughs> Stay close your partner ก็คือให้เดินใกล้ๆอย่าห่างไกลเกินไปโอเคมันมีแท็บระยะทางโชว์อยู่ข้างล่าง
ไม่ห่างไกลครับตกไปข้างล่างเดี๋ยวตรงเนี้ย
ตามมาครับคุณ เฮ้ย อ่าคุณไปหยิบ โอเค ของผมสีฟ้านะ
ครับผม ไม่ผิดพลาดคำซ้ำสองครับ
คุณไปเก็บเหรียญผมไปเหยียบ นี่เริ่มเล่นเป็นแล้วฮะช่ำชองขึ้น
แป๊บ
โอเค หยิบเลยคุณ อ่า หยิบอันนี้มันคืออะไร
ไม่น่าเกี่ยวนะ
น่าจะเป็นจุดเฉยๆน่าจะเป็นอารมณ์จุดเกิดประมาณนี้ปะ
อือหือน่าจะใช่ครับ
ก็คือมีแค่ผมที่ผ่านละเอออันนี้เป็นสีแดงเป็นตาคุณเหยียบอ่าอ๋อเออ
เฮ้ยนี่ผม แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บแป๊บเดี๋ยวเพิ่งยัง
คุณ โห
ยากเอาเรื่องนะครับ
เราจะเสียเพื่อนเพราะเกมปะเนี่ย เออ
ผมกดผิดเมื่อกี้
อ๋อผมต้องเหยียบให้ใช่ไหม
ใช่
เอาไง คุณทำอะไร
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะผมเหยียบ
ได้ครับ
ปึ๊บคุณเหยียบ
ผมเหยียบ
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 อ่ะ อ่าคุณไป ชิบหายผมเหยียบผิดขา
อ่าไป
โอ
อ่า
้
เกือบไม่รอดนะครับจังหวะเมื่อกี้
เดินต่อ มุมสีชมพูมุมสีฟ้า
น่าน่า
อ่า
ร่ำรวยแล้วครับตอนนี้ แซงแซงครับแซงแซง
เฮ้ยสไลด์ได้ด้วย มันเมื่อกี้แล้วทำไมเมื่อกี้มันสไลด์ไม่ได้
เมื่อกี้มันเป็นด่านครับ
อ๋อถ้าเป็นเป็นไม้อ๋อก็สไลด์ได้นี่หว่า อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือผมเหยียบอะไรแล้วอันนั้นก็จะเปิดงั้นผมเหยียบวงกลมปึ๊บ อ่าคุณเดินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออคุณสามสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
โอเคสี่เหลี่ยมมา <laughs> เอาไหมเอาวงกลมเอาผมเหยียบวงกลมอยู่นะ
ต้องแตะวงกลมใหม่ไหม
ขาติด
ขาติดเรียบร้อย
อ๋ออันนี้
อ่าครับ
อ่าวงกลมก่อน สี่เหลี่ยม <laughs>
มาเดี๋ยว ผมขอลองอีกทีถ้าไม่ได้แล้วรอบนี้คุณไปนะ
เอาใหม่ ขาติดแล้วโอเค วงกลม อ่า <laughs> ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะคุณเอามือ
ให้คุณคุณไปแทนผมเหยียบให้
อ่ะ กลับมา ไป ยังยังเกือบ
อ่าพร้อมนะครับอยู่วงกลมนะผมเหยียบสี่เหลี่ยมนะ
อ่า อ่า นี่อ่าคุณเหยียบสามเหลี่ยม
นั่นแน่
เฮ้ยคุณเนี่ยไม่ช้ำเลยตอนนี้แล้วต่อมาเดี๋ยวผมเหยียบคุณคุณเดินไปจุดนั้น นี่อะไร โอเค วงกลม อ่าขึ้น <laughs> เออ มาเร็ว อ่าสี่เหลี่ยมมาสามสองหนึ่ง สวยครับ
นะครับ
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมครับ น่า
อ่า
easy ครับ easy
easy แหม ก็เนี่ยเราเหยียบสีของเรา ไปกันต่อ
ไหลไม่ต่อครับ โอ้โหเมื่อกี้ด่าเมื่อกี้ง่ายมากครับ
แหม เล่นไปกี่รอบเหยียบครับอ่าเราคุณลองดึงสวิตช์คุณเหยียบเอาขาเหยียบ
ครับครับครับ มีปัญหาเรื่องการก้าวขาครับ
วางเออ ดันไปอีกด้านหนึ่งสวยครับ
น่า
ทำไมคุณไม่ก้าวอีกขาล่ะ <laughs> เอาไว้ โอเคอันนี้กันอีกแล้วเอ้า
โอ้โห
อืม น้องรอมันกลับมาใหม่ใช่ไหมเนี่ยอ่ะเฮ้ยของผม เออ <laughs>
ไม่ไหว
รอก่อนรอก่อน เอาคุณเหยียบ
คุณไปก่อนผมทำไม
แหมตัดคลิปได้ เอาผมมาแล้ว
ไปครับผมผมยังไม่ไป เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ
คุณรีบอ่ะ ผมก่อนผมก่อนผมก่อนผ่านทาง เรียบร้อยสวยงามอือหือรอก่อน
ไม่คุณอาจต้องเหยียบก่อน
รอรอเชือกก่อนเนี่ยจะได้ข้าม
โอเค
นะ
อ่า
อย่าเพิ่งเหยียบนะครับ
โอเค คุณ รอดแล้วเว้ย
<laughs>
เอามี
มี ดีไม่เกิดตรงนู้น อย่าจีบกันดิอย่าจีบกัน ผมเก็บเหรียญด้วยนะ
เหยียบเหยียบเออ
น่ะ
ผ่านแล้ว
easy จังครับเนี่ยจริง
เออ คลิปนี้เราพอแค่นี้กันก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ